พี่เอกมาดูนี่ให้ผมนะครับ
อะไรอีกอะไรกระท่อมอะไรอีก
ดูนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดเบสตัวเดียวก่อนครับดูนะครับ เนี่ยครับมันก็ดังปกติ ดูครับเดี๋ยวผมเพิ่มเบสดอกที่สองครับ เนี่ยครับ
เสียงไปไหนอะ
ปกติจากสองใบมันต้องแรงขึ้นแต่มันกลับเบาลงมันเป็นเพราะอะไรครับ
ทำไมเบาลงอะกระท่อมรู้เรื่องไหมเนี่ย
ไม่รู้เลยครับ
ไม่รู้เลย อันนี้เอาดอกมาใส่เองใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับ
สายประหยัดซื้อตู้มาซื้อดอกมาแล้วก็เอาบัตรกีใส่เอง
ครับ
โอ้โหแล้วต่อถูกไหมเนี่ยดูตัวอย่างถูกต้องไหม
ถูกต้องครับ
โอ้แปลว่าดูคลิปบริษัทเอกซาวบ้างไหมนี่
ไม่ได้ดูเลยครับผมเห็นรูมันใส่ตรงไหนได้ผมก็ใส่ไปเลยครับ
โอ้โหปัญหาเธอเนี่ยวันละร้อยปัญหานะกระท่อมไปมาดูมันมีหลายปัจจัยที่มันทำให้กับเฟสหนึ่งนี่ข้างหลังนี่เห็นไหมข้างหลัง
ครับ
มันจะมีบวกกับลบเราต้องต่อให้ถูกเห็นไหมไม่มี1บวก1ลบเนี่ยต้องต่อให้ถูกเนี่ย1บวก1ลบต้องต่อให้ถูก บวกก็คือเข้าลำโพงบวกลบก็คือเข้าลำโพงลบ ต่อสาย ลองดูด้วยว่าสีแดงบวกอย่างเนี้ย เราแถบเป็นบวกไหมเนี่ยเห็นไหมเนี่ยแถบเป็นบวก
ครับ
เห็นไหมก็เข้า1บวกเห็นไหม
ครับ
นี่อันนี้ แถบเป็นไม่มีแถบเข้าลบก็ต้องเข้าลบของลำโพงทีนี้ลำโพงเป็นยังไงนี่ลำโพงทุกรุ่น เขาก็จะมีมาอย่างนี้เห็นไหมมีแดงกับดำ
ครับ
แดงก็คือบวกบวกก็คือ1บวกจากซิลิคอนมาเข้าตัวนี้คือบวก
ครับ
บวกเข้าบวกลบเข้าลบตัวนี้แหละที่เธอกับเฟสในตู้ แล้วก็เฟสยังมีอีกหลายจุดหลายอย่างที่ต้องควรรู้ว่าเป็นทางด้าน speakon เห็นไหม speakon นี้ก็เหมือนกันนี่ก็สำคัญในหนึ่งตัวนะนี่ ในเนี่ยสำคัญหนึ่งตัวเหมือนกัน สัมพันธ์กับตัวนี้เห็นไหมถ้าเราต่อสายกับเฟสมันก็กับเฟสอีกก็ไม่ดังอีก เห็นไหมนี่ก็มีนะกระท่อมเนี่ยเห็นไหม
ครับ
1บวก1ลบเหมือนกันต้องต่อบวกลบให้ถูกต้องถ้าต่อผิดปุ๊บกับเฟส เปิดใบเดียวดังแรงเปิด2ใบ ดังเบาเนี่ยคือลำโพงกับเฟส บางคนไม่รู้
อ๋อ
ดันดันขึ้นดันขึ้นดอกขาดทะลุทะลวงไปเลยนี่แหละอีกหนึ่งจุด
ครับ
ถ้าซื้อดอกมาใส่เองต้องพยายามดูเพจบริษัทเอกซาวให้มากที่สุดเขาจะบอกวิธีการต่อสายการเข้าสายทุกอย่างถ้าซื้อใส่เองเนี่ยนี่ปัญหาที่หลักที่เจอคือประมาณนี้สายประหยัดอะเพิ่มเงินแค่200-300ไม่ได้ทำเชื่อพี่นี่
ครับ
ซื้อไปใส่เองอาจจะประหยัดลง100-200เก่งอยู่นี่แหละแต่วิชาการทฤษฎีหรือภาคปฏิบัติถ้าบริษัทใส่ไปเขามีการเช็คเฟสลองเฟสให้ทุกดอกไปถึงบ้านก็สามารถใช้งานได้เลย
กับเฟสนี่ผมเคยได้ยินบ่อยนะครับแต่ผมไม่รู้ว่ามันคืออะไรครับ
มันคืออะไรมาชมอีกกับเฟสมันเป็นเพราะอะไรถ้าลำโพงดอกเดียวเห็นไหมมันเด้ง เด้งไปข้างหน้าเนี่ยเด้งไปข้างหน้าดอกเดียวแต่ถ้ามีดอกหนึ่งกับเฟสมันจะสวนทางกันนะอันนี้เด้งไปหน้าตึ๊บดอกหนึ่งเด้งไปหลังทำให้มันคนละเฟสกันการลองลำโพงที่ถูกต้อง
อ๋อ ครับ
ถ้าต่อถูกเฟสมันก็ดังไปหน้าขึ้นหน้าขึ้นหน้านี่ก็แปลว่าลำโพงเดินทางไปพร้อมกันก็เหมือนนี่แหละสมมติเราต่อถูกเฟสมันก็ไปพร้อมกันอย่างนี้ถ้าต่อกับเฟสล่ะอันนี้ก็จะดึงกลับอันนี้ก็ดึงไปเนี่ยทำให้มันเป็นเฟสบวกเฟสลบดึงกันทำให้เสียงมันหายไป
ครับ อ๋อ
หายไปเลยละจนไม่มีหายจนหมดแล้วเราก็มา boost เบส boost อะไรทุกอย่างต่อไปขั้นตอนต่อมาคือดอกขาด
ครับ
นี่เป็นจุดที่สำคัญมากในการใส่ดอกเองลองดอกเองต้องดูตรงนี้ครบถ้วนทุกอย่างก่อนที่เราต่อก่อนเราจะลองครับอย่างนี้เห็นไหมเนี่ยลองแบบเมื่อกี้นี่ถูกต้องแล้วลองแต่ละใบแต่ละใบถ้าต่อ2ดอกเข้ากันเมื่อไหร่เนี่ยไม่รู้เรื่องเลยว่ามันกับเฟส
ครับ
เนี่ยการต่อแล้วก็ต่อดอกนี้ดังขึ้นเพิ่มไหมต่อดอกดังเพิ่มขึ้นไหมถ้าเพิ่มขึ้นแปลว่าถูกเฟสถ้าผิดเฟส ทีละเปิดต่อดอก2ไปก็คอกก๊อกก๊อกก๊อกเพราะงั้นลงกับเฟสไม่ว่าเป็นกลางเป็นเบสก็หลักการเดียวกันในการต่อสาย
ครับ
ประมาณนี้เปิดตู้แรกก่อนเปิดตู้แรก ตู้2เห็นไหม
ครับ
ความดังเพิ่มขึ้นอัตโนมัติกับเมื่อตอนแรกที่เราต่อตอนแรกต่อดอก2ไปกับเฟสกึกกึกกึกเสียงเคาะเคาะเคาะออกตู้ลำโพงนั่นแหละคือลำโพงผิดเฟสอันนี้คือถูกเฟสการเช็คก็ต้องไล่แต่ละเส้นแต่ละเส้นแต่ละเส้นแต่ละตู้แต่ละตู้ไปอันนี้แค่ใบนะสมมติเรามีตู้8ใบกับเฟส1ใบก็ไม่ได้เหมือนกัน
อ๋อ
มันหักล้างกันหมดทุกอย่างจะประมาณนี้สำหรับเรื่องเฟสลำโพงก็ พยายามดูให้ดีสำหรับใครที่เอาดอกไปใส่เองหรือบัตรจีสปีคอนเองครับต้องดูให้สมบูรณ์ทุกอย่างหรือทำสายตู้เองต้องดู mark สายให้ดีทุกอย่างครับเพื่อความครบความชัดของเสียงเพื่อความคมของเสียงก่อนเปิดแรงแนะนำเนี่ยแบบนี้ถูกต้องแล้วเปิดแต่ละดอกเทดอกดูก่อนก่อนที่จะเร่งขึ้นไม่ใช่ต่อสายบทเปิดเรียบร้อยพังไม่เหลือดอกขาดบทแล้วก็กับบริษัทคำพูดง่ายๆคืออะไรนะ
ครับ ครับ เปิดบ่แห้งครับ
ทุกคนพูดอย่างนี้หมดผมไม่ได้เปิดแรงแต่ดอกขาดไปประมาณนี้โอเค
ครับ ถ้าใครอยากรู้เกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆเทคนิคเกี่ยวกับเครื่องเสียง ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับ
ทุกคลิปปิดคลิปแบบวงนกกระท่อมของเรา